สวัสดีชาวกุมภ์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 19 สิงหาคม คุณได้2คทากลับหัวเขาได้ 7 ดาบนะคะ วันนี้จะมีเรื่องอะไรบางอย่างเข้ามาทำให้ทะเลาะกันได้นะคะ อาจจะเป็นไปได้แหละว่าแฟนเนี่ยแอบทำในลับหลังนะคะ7ดาบเป็นไพ่แบบอุปสรรคไพ่สิ่งที่ไม่ดีนะคะ ด้านลบ แฟนอาจจะเคยไปทำอะไรที่ไม่ดีเอาไว้แล้วมาบอกคุณนะคะ หรือว่าคุณไปจับได้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะมีอุปสรรคอย่างหนักเข้ามาในชีวิตก็ได้ อาจจะไม่ใช่เรื่องที่เขาตั้งใจก็ได้ มันก็เลยส่งผลให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยมั่นคงและในความสัมพันธ์นี้นะคะสองคทากลับหัว จากที่เคยมีอนาคตวางอนาคตไว้ร่วมกัน วันนี้เกิดความสั่นคลอนคุณรู้สึกไม่แน่ใจนะคะ เมื่อเกิดสิ่งสิ่งนี้เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามนะคะจักรวาลให้พลังงาน free yourself แล้วก็ it's up to you มาจักรวาลบอกว่าแล้วแต่คุณเลยนะคะ ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะคะ free yourself ก็อาจจะหมายถึงการ move on ก็ได้ ถ้ามันเป็นปัญหาเจ็ดดาบเนี่ยเป็นปัญหาที่มันหนักมากก็ตัดสินใจเลิกรากันไปเลยก็ได้แบบเด็ดขาดนะคะ free yourself ไปเลย หรือไม่ก็ free yourself อาจจะหมายถึงการปล่อยวางนะคะ ถ้าปัญหามันไม่ได้หนักขนาดนั้นนะคะ ให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยไปนะคะ ปล่อยวางนะคะ แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่นะ อันนี้ it's up to you เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ